ดูปลาสิ เดี๋ยวแม่เอาอาหารให้ปลาไป เนี่ยปลาดูสิ เดี๋ยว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 ไปเอาอาหารให้ปลาก่อนอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป โอ้อันนี้มีปลาด้วยไปไหนไปไหนไม่ไปแซนดี้มานี่มาดูปลาเร็ว เห็นไหมเนี่ย ปลาเพียบเลยอย่าไปไกลนะ โอ้ปลาเยอะแยะเลย เที่ยงแล้วเอาอาหารให้ปลาแล้วบ่ายโมงแล้ว มาเร็ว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 อู้เห็นปลาไหมหนูเห็นปลาไหมลูก เอาอยากกินเหรอมันมีมันมีเยอะ กินได้ลูก อาหารปลาแซนดี้ก็กินเนี่ยเดี๋ยวแม่จะซื้อข้าวเม็ดมาให้กินละ เอาน้องนี่แม่ น้องไปแย่งอาหารปลาเขาเหรอ พอแล้วนะแซนดี้พอแล้วนะ พอแล้วนะ ขึ้นเต็มเลย ตักปลาดีไหมวันนี้แม่จะตักปลา เดี๋ยวตักปลา อุ้ยไม่ได้ <laughs> วันนี้จะตักปลาซะหน่อยสิ เอายังไงจะตักปลาดูซะหน่อยสิหนีเลย ปลาหนีหมดแล้ว ปลาหนีหมดเลย มันหนีไหมแซนดี้ไม่ได้แล้วปลานี่ เลยไม่ได้เลย เอาไงดี เอาไงดีลูกเอาไงดี ไม่ได้เลย อย่าไปไกลนะมันแดดมันแดดไม่เอา มันแดดแซนดี้ แดดอยู่ไม่ไป จะไปกินหญ้าเหรอ แซนดี้จะไปกินหญ้าเหรอ เดี๋ยวไปกินหญ้านะ อุ้ยมันมีปลาอยู่น่ะเห็นไหม โอ้ยหาผ้ามาเช็ดอันนี้ซะหน่อยสิเนี่ย สกปรกหาเก้าอี้มานั่งซะหน่อย อีกมุมหนึ่งสบายสบายนั่งดูปลาเนาะ เราจะนั่งดูปลากันนะ โอ้ เอาอะไรลูกเอาอะไรดีอุ้ย มีปลา มีปลาด้วยแหละเห็นไหม แดดแรงมากเลยวันนี้ เดี๋ยวแม่จะมาตัดหญ้าตรงนี้ออกให้หมดเลย สบายสบายโอ้ยแดดแรง แม่จะเอาอันนี้ให้นี่แล้วนะ วันนี้จะมาเอาอาหารให้ปลาแล้วก็มาตักปลาเร็ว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 สลิมาตักปลาเร็วเร็ว อุ้ยไม่ได้เหรอ ปลาล่วงเลยไม่ได้เลย เอาเอาใหม่เอาใหม่ เดี๋ยวมันจะมาเปล่ามันจะมาไหม มาอยู่มาอยู่มาอยู่ พูดไม่ได้ ไม่ได้ โอ้ยได้แล้วได้แล้วได้แล้ว ได้แล้วตัวนึงได้แล้วตัวนึงสิเลยอ้าได้ตัวนึง ได้ตัวนึง เดี๋ยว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  เดี๋ยวแม่เอาออกก่อน ไอ้ได้ตัวนึง อุ้ยได้ตัวนึงว่ะเดี๋ยว เดี๋ยวอย่าอย่าอย่าเพิ่งยุ่งกับปลาแม่เดี๋ยวเดี๋ยวแม่เอาปลาให้อาหารอาหารให้ปลาก่อน มันจะมาไหมเนี่ย เอาตัวเดียวก็พอ อ้าเราได้ปลาตัวนึงแล้ว โอ้ได้ปลาตัวนึงตุ้ย เห็นไหม ได้ตัวนึงเลยพอ perfect เลย เห็นไหมแม่ได้ปลาตัวนึงเว้ย วันนี้จะเอาไปต้ม ไม่ได้แล้วไม่ได้ไม่กิน วันนี้ได้ปลาตัวหนึ่งได้ตกปลาได้ ได้ปลาแล้วเว้ย ได้ปลาแล้วจ้า อุ้ยอุ้ย อย่าดิ้นออกจากอันนี้นะ เราได้ปลาแล้วแซนดี้ เราจะไปทำอะไรกินดีฮะ นี่จับยังไง มันจะไม่ปักเอาจับอุ้ย จะได้กินไหมเนี่ย จะได้กินไหมเนี่ย เดี๋ยวมันจะปักเอาไหมลูก ไอ้เห็นไหมปลาปลา อุ้ยเราได้ปลาตัวหนึ่งว้ายได้ปลาได้แม่เอาไปทำอะไรกินดีฮะ แม่จะเอาไปทำอะไรดีกิน เอาไปต้มเหรอ เอาไปย่างใช่ไหม เอา ว้ายได้ปลาตัวหนึ่งเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยเอาเอาใหม่แล้วกัน เอาลงไปก่อน <laughs> ลงไปแล้ว โอ้ยไม่ได้กินละไม่ได้กินละ ว้ายเอ้ย ขาวเลยทีนี้มือแม่ ว้าย อันนี้เดี๋ยวแม่จะเอา อาหารให้ปลาก่อนแล้วก็จะตักปลา เนี่ย เดี๋ยวน้องปลาจะมาไหม ดูน้องปลาก่อนสิ หักเลย โอ้ย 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 โอ้ยหักเลย อะไรวะเนี่ย โอ้ยสิหักเลยที่ตักปลาเราหักเลย โอ้ย เจอไหมเนี่ยเจอไหม เจอไหม โอ้ย หักเลยอ่ะ อดเลยตักปลาไม่ได้เลย แต่ว่าจะตักปลาตักไม่ได้ โอ้ย ตักไม่ได้เลยหักละ หักได้ไง หักได้ยังไงเนี่ย เดี๋ยวแม่ทำใหม่ ค่อยมาทำใหม่อู้ยอุตส่าห์ว่าตักปลาอดแล้ว โอ้ย